กับตัวใหม่เลย Optimus Vu นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามาด้วยหน้าจอ ห้า นิ้วเลยค่ะ ใหญ่มากๆ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบเล่นเน็ตนะคะ ชอบดูหนังหรือชอบเช็คราคาทอง ราคาหุ้นนี่ตัวนี้สบายตามากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขามาด้วย Android สี่จุดศูนย์ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเน็ตนะคะ รับรองได้ว่ารวดเร็วมากๆเลย ให้ดูวิดีโอนี่ รับรองได้ว่าไม่มีสะดุดนะคะ อ่า ให้ดูกันเลย นี่ สี่จุดศูนย์ ค่ะ รับรองว่าไม่มีสะดุด แล้วก็หน้าจอนะคะเป็นแบบ ไอ พี เอส ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาดูเนี่ยจะสบายตามาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาจะบอกว่าช่วยประหยัดพลังงานด้วย เพราะว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยแบตจะหมดเร็วใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เนี่ยแบตเขาสามารถ stand stand by อยู่ได้ทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ รับรองว่าสำหรับคนที่ชอบเล่นแอปพลิเคชันสูงๆเนี่ยตัวนี้รับรองได้ว่าเล่นได้ไม่มีกระตุกค่ะ อ่ะแล้วเรามาฟังเอ่อโปรโมชั่นดีๆเนาะของ LG กันบ้างค่ะ
สำหรับโปรโมชั่นในงาน Mobile Expo ในครั้งนี้นะคะ ก็ราคาให้ทายราคาว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เป็นราคา
ในงานได้สูงขนาดนี้แต่ราคาไม่สูงอ่ะ
ใช่ก็ ใช่ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนได้สบายๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีปากกาที่แถมมากับตัวเครื่องนะคะ มีเคสแล้วก็มีแบตสำรองให้ด้วยค่ะ
นี่แล้วก็ความพิเศษของเขาให้ดูตรงนี้นะคะ สมมุติว่าที่พี่ อยากจะเลื่อนไปดูข้างหน้าหลังปกติเราต้องเดาใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเราจะเลื่อนไปดูตอนนี้แต่นี้เขาจะมีแท็บเล็กๆให้ค่ะ เลื่อนไปดูแท็บหน้าหลังที่เราต้องการแล้วคลิกมา ไม่มีกระตุกค่ะ ไม่ว่าจะเลื่อนไปหน้าและหลัง แล้วก็ที่สำคัญนี่ สมมติดูวิดีโอใหญ่อยู่ เราอยากจะดูวิดีโอเล็ก ก็กดสามารถเล่นพร้อมกันได้สองวิดีโอโดยไม่กระตุกเลยอ่า
เหมือนเล่นในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ
ใช่
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ต้องขอฝากติดตามนะคะในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 นะคะ แอล จี โมบายเลิฟเวอร์ ดอท คอม ค่ะ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารของ LG ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย